โอเคครับลงโอเค แขนมีอะไรล็อก จับมือไว้จับมือไว้กูให้จับมือกันนี้ไว้
โอ้โหกว่าจะจับตัวได้ฮะทำเอาเหนื่อยหอบกันเหมือนกันฮะเนี่ยฮะก็ถือไม้ยาวพอสมควรแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ไปยืนอยู่บนราวสะพานคือราวสะพานมันไม่น่าจะสูงมากเท่าไหร่แต่เมื่อกี้นี้ก็เหมือนแบบ
ค่ะ
ล่วงจากราวสะพานแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงขอบทางนิดนึงนะเห็นไหมจังหวะนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหลายคนเลยทีเดียวฮะเป็น10 คนเลยอ่ะช่วยกันจับตัวฮะใส่กุญแจมือบางคนก็จับมัดเท้านะครับแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลเลยครับหนุ่มคนนี้ครับอายุยังน้อยอยู่เลยอายุ31ครับชื่อว่านายยุรนันท์ฮะก็พยายามจะขัดขืนนะดู คือเจ้าหน้าที่นะฮะก็พยายามจะเหมือนจับกดตัวไว้ฮะ ระหว่างที่ขัดขืนเนี่ยปากก็เหมือนแบบ พร่ำบ่นด้วยนะบอกว่าเนี่ยอยากเลิกยานะอยากเลิกเสพนะ แต่ไปมานะฮะตัวเองก็ยังเสพอยู่นะคือก่อนหน้านี้ครับกลางดึกที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองตราดฮะบอกว่ามีหนุ่มคุ้มข้างคนหนึ่งถือไม้ยาวๆเนี่ยแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาอยู่ที่ราวสะพานนะครับในซอยเนินตังที่จังหวัดตราดกลัวว่าชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาจะอันตรายครับพอตำรวจไปถึงเนี่ยนะฮะก็ไปเจอนายยุรนันท์คนนี้ไม่ใส่เสื้อด้วยใส่กางเกงขาสั้นนะครับถือไม้แล้วก็อยู่บนขอบสะพานพยายามคุยกันเนี่ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้นะแกก็ไม่ยอมลงมาสักทีหนึ่งฮะปากก็บ่นๆไปบอกว่าอยากเลิกเสพยานะไม่เอาละยาเสพติดมันไม่ดีกับตัวเขาเอง แต่บางจังหวะตำรวจก็บอกว่าก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันบางทีก็พูดวนไปวนมาแบบนี้นะฮะตำรวจต้องอาศัยจังหวะที่ยุรนันท์เนี่ยนะฮะเหมือนเสียหลักนิดนึงอ่ะเข้าไปชาร์จจับตัวไว้ได้ครับเบื้องต้นนะครับไปเจอแค่เอกสารประจำตัวไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นฮะคือจังหวะนั้นยุรนันท์ก็ยังพูดอีกนะพยายามจะจับขึ้นรถกู้ภัยแล้วก็บอกว่าโอ้ยอยากเลิกเสพยาเสพไปก็ไม่มีอะไรดีคือตำรวจก็เลยคิดว่าเผลอๆเขาน่าจะน้อยใจอะไรหรือเปล่าแล้วก็โมโหตัวเองที่เลิกเสพยาไม่ได้สักทีนึงก็เลยขึ้นไปยืนแบบนี้นะฮะ
ก็ถ้าหากว่าส่งตัวเขาไปพาเขาไปบำบัดหน่อยเพราะใจเขาว่าอยากเลิกแต่ด้วยฤทธิ์ของยาเสพติดเขาเลิกไม่ได้